กระทรวงสาธารณสุขรายงานตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์นายแพทย์วรสโชติพิทยสุนันท์โฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยตัวเลขผู้ได้รับผลกระทบในกลุ่มของพลเรือนตอนนี้เสียชีวิต สิบสาม บาดเจ็บสาหัส สิบเอ็ด บาดเจ็บปานกลาง สิบสอง บาดเจ็บเล็กน้อย สิบสาม รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า ราย โดยจำนวนนี้ยังคงเป็นผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบห้า รายอาการดีขึ้นกลับบ้านได้แล้ว แปด ราย ขณะเดียวกันสถานพยาบาลในพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด สิบเก้า แห่งมี สิบเอ็ด แห่งที่ปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งเพิ่มขึ้นมา สี่ แห่งได้แก่โรงพยาบาลนาจลวย โรงพยาบาลบัวเชษฐ์ โรงพยาบาลสังขะ และโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ อีกทั้งมี แปด แห่งที่ปิดให้บริการบางส่วนเพิ่มเติมจากเดิมที่โรงพยาบาลละหานทราย โดยกระทรวงสาธารณสุขจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งให้การช่วยเหลือดูแลผู้ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ ขณะที่ฝั่งของกองทัพภาคที่สองมีการแจ้งเตือนด่วนมากระวังเขมรสั่งถอนกำลังซึ่งคาดว่าเขาน่าจะยิงขีปนาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม หลายๆลูกพร้อมกันในระยะทางที่ไกลได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยรัศมีนั้นจะครอบคลุมจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดบุรีรัมย์ทั้งพื้นที่ และบางส่วนของยโสธร อำเภอมหาชนะชัย อำเภอค้อวัง จังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองสวง อำเภอสุวรรณภูมิ อำเภอโพนทราย อำเภอพนมไพร อำเภอหนองฮี อำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอพยัคฆ์ จังหวัดนครราชสีมา หลายอำเภอที่อยู่ช่วงตอนล่าง ทั้งนี้ขอให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระมัดระวังติดตามข่าวสารและเตรียมพร้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์